ไทยด้วยดอนหรือด็อก เอ้ยไม่ใช่ด็อกหรือดอน เออ ซาลามาค่ะพูดไปสิบรอบแล้วเนี่ย อืม ซาลามาคาวอยู่ไหนนะฉันว่ามันไม่อยู่ตรงนี้นะ อืมไอหินนี่มันน่าออกไปจริงๆเลย เรามานาเรามาหาซาลามาคาวไม่ใช่เหรอ ฉันแค่นั่งเล่นเฉยๆนะแม่งโคตรเหนื่อยเลยอืมซาลามาคาวอยู่ไหนกันนะเฮ้ย นั่นมันสลาม ไปถามเขาดีกว่าฉันว่ามันไม่ดีนะเดฟสลาม อันนี้เหรอ เห็นไอ้ตัวนี้ไหม สลามมะขาว ดูไม่ชัดเลยไง เอออยู่ทางนู้นน่ะ เขาบอกว่าอยู่ทางนู้นน่ะไปกันเถอะเออได้ เอ้าทำไมไม่เอาออกให้ไง ฉันจะเอาออกอ่ะ อืมสลามมะขาวสลามมะขาวสลามะเออ สลามมะขาว เฮ้ยพวกมาช่วยฉัน เอออืมมาละ มันอาจจะเป็นกับดักก็ได้นะเดฟ ใช่ฉันช่วยได้แล้วอืม นี่นายจับมาคนเดียวเหรอเนี่ย เปล่านะ ฉันมาเป็นกองทัพเลย เออ ฉันบอกแล้วว่ามันเป็นกับดักไม่เชื่อ ขอโทษครับ เดฟนี่คือความผิดนาย มันอยู่ไหนวะ เออแอบได้ทีนะ ไปไปไป เฮ้ย เฮ้ยไป ไปไปเออ พวกนี้อีกแล้วเหรอสู้ เยอะ เออ โหเล่นเกมไม่หนุกเลยสู้ดีกว่า เฮ้ยไปแล้วไป งางางาง เฮ้ยแล้วเราจะสลับผิดคนกันได้ไงเนี่ย โอ้ยไปเอ้ยฉันอยู่คนเดียวได้ไงเนี่ย ไปแล้วบ๊ายบายแล้วนั่นมันใครกันน่ะเฮ้ยฉันอยู่ที่ไหนกันน่ะอืมเฮ้ยนั่นมันใครกันน่ะ ไปแล้ว เฮ้ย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 หน้าผาเอาไงดีโยนไปเลยเฮ้ยเยอะ เย้ เฮ้ยเว็บรับได้แล้ว เฮ้ย ไปยังไงอะไปเลย ว้า โอ้ย ปลอดภัยแล้วสินะ อืม อ้า